الله أكبر الله أكبر.
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส เป็นหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ มีอำนาจหน้าที่และรับผิดชอบงานของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด คณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานและสถานศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวิชาการการนิเทศและแนะแนว การตรวจสอบด้านการบริหารการเงินและการบัญชี ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาเพื่อคนพิการผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ มีผลการดำเนินงานในการขับเคลื่อนงานสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมตามประเด็นยุทธศาสตร์ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส 6 ด้านดังนี้ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง การสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา อนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้านการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันและการวิจัย การส่งเสริมเวทีและประชาคมเพื่อการจัดทำรูปแบบและการพัฒนาหลักสูตร ต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนนักศึกษาครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนให้มีคุณภาพ การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัด Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา การขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ การจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ การส่งเสริมการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ จิตอาสากระทรวงศึกษาธิการ การยกย่องผู้มีผลงานดีเด่นต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ป.6 และชั้นม.3 ด้านจัดการศึกษาบนความหลากหลายและเท่าเทียม การเสริมสร้างโอกาสและความเสมอภาคเท่าเทียมทางการศึกษา ด้านทุนการศึกษาต่างๆ เช่น ทุนการศึกษาพระราชทานภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส.
ทุนการศึกษาของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนพระบรมราชินูปถัมภ์ ทุนการศึกษารายปีต่อเนื่องของผู้ได้รับผลกระทบ สืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ จัดอาหารเช้าเป็นกรณีพิเศษให้นักเรียนที่มีปัญหา น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ด้านการส่งเสริมการสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ไปสู่การเรียนการสอนในสถานศึกษาในพื้นที่นำร่องของกระทรวงศึกษาธิการในระดับจังหวัด ด้านการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด โดยผ่านกลไกของกสจ.การตรวจติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด การส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการศึกษาจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนแผนการศึกษาแห่งชาติ การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพบุคลากรของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส การขับเคลื่อนกลไกการบริหารและการจัดการศึกษาแบบบูรณาการ มีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ของกระทรวงศึกษาธิการ ส่งเสริมจัดเก็บข้อมูลด้านลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาส เปรียบเสมือนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการระดับจังหวัด และเป็นตัวแทนของกระทรวงศึกษาธิการระดับจังหวัด ยังคงมุ่งมั่นดูแลประสานงาน ส่งเสริมและร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกระดับและทุกสังกัด ร่วมกับหน่วยงานการศึกษาจังหวัดนราธิวาส ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สร้างโอกาส ความเสมอภาค ความเท่าเทียม และพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นโซ่ข้อกลางการประสานงานเชิงบูรณาการด้านการศึกษา ดำเนินงานเชิงบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายจังหวัดที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของพื้นที่ ประกอบด้วย หน่วยงานการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือสอศ.กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หรือสกร.และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช.สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ หรือสสส.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงมหาดไทย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ในการบูรณาการเชิงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ที่คาดหวังว่าผู้เรียนทุกช่วงวัย จะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข